สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น Reaction ฝั่ง KPOP กับอีกหนึ่งศิลปิน
ครับ
เขาบอกว่าเป็นอัลบั้มชุดแรกเลยใช่ไหม
อัลบั้มเต็มชุดแรกครับผม
กับศิลปินคนนั้นก็คือ
BI
B.I หรือว่าฮันบินนั่นเองนะครับผม
ครับผม ครับ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ปล่อย MV มาแล้ว
ครับ
กับ MV เพลงล่าสุดที่มีชื่อเพลงว่า illa illa นั่นเองนะครับผมก็
illa illa ครับ ออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้นะทุกคน
ไม่รู้ว่า illa illa หรือ illa illa หรือยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง
อ่า
อืม
แต่เดี๋ยวเราไปดู MV กันดีกว่าว่า MV จะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ทะเลเหรอ
ทะเล พาดะ
โอ้
อ้าว โอ้โห แล้วชุดเหมือนจะเป็นสูทด้วยปะ
โหหล่อมาก โห
โอ้โห
โห
พระเจ้าช่วย
เปียกน้ำยังไงให้หล่อ
หล่อมาก คิดถึงเขาเหมือนกันนะ ไม่ได้เห็นแบบเห็นเขาแบบนานมากเลยนะ
เนาะ โอ้ ทำไมถึงไปอยู่ในน้ำ
ไม่น่าจะตั้งใจลงไปเล่นน้ำละ เพราะชุดแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ชายทะเลอยู่ที่หางตาเหมือนเป็นน้ำตาเลย
อ๋อ น้ำตา
น้ำตา
อืม
ค่อยปรับค่อยๆเร่งได้นะ
อืม
แค่แสงเสื้อ
เออท่อนนี้ดีเนาะ
ดีดี
เพราะฉันเช็ด กระแสน้ำที่แล้วสองแก้ม
โหน้ำตา อ๋อ
อ๋อ illa illa
อีลาอีลา ติดหูแล้ว โอ้โห
โอ้ยซีนนี้สวยจัง
แรปละ
โอ้โห นี่ไง <laughs> โอ้ยสวยเนาะ
อุ้ยสวยอ่ะ คิดถึงจังเห็นแล้วแบบรู้สึกปลื้มปิ่มมาก
หล่อจริง
เปรียบได้ดีมากเลยชอบ
อืม
ๆเนาะ
อืม โห
โอ้โห
โอ้
อืม โหน่า
นี่เหมือนพูดถึงผู้หญิงคนที่ทิ้งไปใช่ไหมน่ะ
อืม เหมือนก็แบบเหมือนโดนจนชินแล้วอะ
เออ
เนี่ยเธอสอนวิธีร้องไห้ให้ฉันแล้วเธอก็จากไป
เออ โอ้
อืม
อ๋อ อ๋อรู้สึกรู้จักมุมออนละ
อ๋ออ่า
อืม โอ
เอาภาษาไทยสมัย
้ข้อคิดเพลงดีมาก
เออ
อืม
อืม หล่อมาก โอ้
อ๋อ
บี โอเคมิวสิก ชวนเลเบล
ชอบซีนถ่ายนี้ว่ะ
เนาะสวยเนาะ
สวยดี
เอออันนี้เท่อะ
แสงมันแบบนวลพอดีเลยอะ
ชอบจังหวะท่อนสุดท้าย
ท่อนนี้พูดถึงตอนในช่วง move on ป่ะ
อืมใช่
เออ อุ้ยพูดถึงแม่ด้วยเหรอมาเธอร์
โอ้ มาเธอ
อู้
โอ้ยดีจัง
โอ้
อืม
ดีไปหมดเลยทั้ง
เพลงดีความหมายดีมาก
ใช่ทั้งคนร้องทั้งเพลงทั้งเนื้อเพลงไปจนถึงจบด้วย
ความหมาย
end credit ประโยค
เครดิต
อืม
สุดท้ายก็คือ
มา
มาเธอ
Mother
เธอร์
เหมือนเขาขอบคุณแม่เขาอะเออคือแบบดีอะคือแบ
อืม
ใช่
บดีมากถ้าดูไม่จบมันจะไม่รู้เลยนะว่าแบบ
ใช่ใช่
คำนี้แบบมีความหมายมากกับตัวเขาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีจริงๆแล้วเพลงก็คือชอบเรื่องการไล่
เออ
dynamic จาก
และ
ต้นคลิปอะเราจะฟังเสียงเบา
อ่าอ่า
อาจจะเบาๆก่อน
ๆเหมือนเขาแบบว่าค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆบอกค่อยๆเล่าพอมาช่วงเรื่อยๆปุ๊บค่อยๆเร่งเสียง
ค่อยๆเล่ามาเออ
อืม
ขึ้นเรื่อยๆแล้ว beat ก็ค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นเรื่อย
ในช่วง part แรกถึงกลางจะเป็นการเล่าก่อนว่า เหมือนทำไมเหมือนข้างแก้มฉันมันเหมือนมี
แขนเสื้อฉันเนี่ย
มันเต็มไปด้วย
เปียกน้ำ
เออก็คือเปรียบ
น้ำ
เออ
น้ำคือทะเลอ่ะคือน้ำต
น้ำตา
น้ำตา
า
ใช่
ของเขาเนี่ยแหละแล้วก็มีการเล่าไปแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนได้รู้จักกับคนคนหนึ่ง
เออ อืม อืม
ซึ่งทำให้เขาแบบว่ารู้จักกับสิ่งสิ่งนี้แหละแล้วสุดท้ายก็คือเหมือนทิ้งเขาไป
อืม
ใช่
เขาก็ต้องจมอยู่กับสิ่งสิ่งนี้
อืม
จนแบบเนี่ยพอ
จนเคยชินอ่ะ
จนเคยชินไปแล้วอะแล้วก็ไล่ไปได้ช่วงหลังอีกดนตรีก็เริ่มเร่ง beat เร็วมากขึ้นมีการแรปมีอะไรก็จะเป็นเล่าในส่วน
เออ อืม เร่งขึ้นอืม อืม
part ที่เขากำลังจะ move on แล้ว
ใช่
ใช่
เหมือนไม่เป็นไรสิ่งที่เคยเจ็บช้ำมาแล้วก็แล้วกันไปตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการก่อร่างสร้างปราสาทขึ้นมาใหม่
เออ อืม
ใช่
ชอบมากเลยความหมายแบบ
ชอบความหมายดี
ก่อภาษาทรายอะไรเงี้ยเออ
ทรายขึ้นมาใหม่
เพราะเพลงเนี้ยแบบฮันบินอ่ะหรือ B.I เนี่ยเป็นคนเขียนเพลงแล้วก็ produce เพลงด้วย
เออ
จะเห็นจากตอนหลังนะที่ใส่หูฟังอัดเสียงแล้วก็
ใช่
เสียง
เออ
เพราะไอฉากที่เป็นถ่ายเขาต้องอัดเสียงคือเท่มากเลยถ่าย
อ่า
อืม
สวยเนาะ
เนาะ
ใช่
แสงดีมาก
เออการจบ end credit แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นแบบให้เรา
อืม
ๆ
เห็น
เหมือนเมืองหลังใช่ไหม
ศิลปินกำลัง
ใช่
เออ
เบื้องหลังกำลังแบบทำเพลงร้องเพลงอะไรอย่างนี้
ใช่ เอ้ยพูดถึงปราสาททรายนี่แอบคิดเหมือนกันนะเวลาเราเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยเราจะชอบก่อปราสาททรายก่ออะไรกัน
อืมอืมอืม
พอก่อได้ใกล้เสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีน้ำทะเลมาซัด
แล้วก็เลยมาซัด
พัง
พัง
ใช่
แล้วเราก็จะแบบโอ
โอ้
้
ย
เด็กๆนะก็จะแบบงอแง
อ่ะถ้าเปรียบสักทีนี้ก็
ใช่งอแง
ร้องไห้
จะเป็นเหมือนแบบน้ำตาที่มาพังทุกอย่าง
มาพังทุก
ใช่
เออ
อย่างกับสิ่งที่เราก่อสร้างที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเองอะไรเงี้ยจนแบบเราก็จะแบบถ้าเป็นเด็กก็จะแบบเสียใจอะไม่อยาก
อืม อืม
อืมไม่อยากทำแล้วเหนื่อย
ทำต่อแล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้เหมือนเขาก็เป็นข้อคิดดีว่าไม่เป็นไรสิ่งที่พังไปแล้วก็พังกันไป
อืม
ฉันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่
เดี๋ยว สร้างขึ้นมาใหม่
แต่ฉันจะไปสร้างตรงนู้นไกลๆ
ใช่
<laughs> move on ไปที่ใหม่
ฉันจะไปสร้างเป็นปูนขึ้นมา
ใช่หรือไม่ก็เลยคือฉันรอให้วันที่น้ำลงก่อนแล้วฉันค่อยสร้างขึ้นมาอีกทีนึง
ใช่
<laughs> ก็เนี่ยข้อคิดดีๆแบบเปรียบเปรยไป
เออ
อืม
ถึงทะเลกับหาดทรายซึ่งมัน่แบบดีอ่ะเป็นการแต่งเนื้อเพลงที่มีข้อคิด
ใช เนาะ
ใช่ใช่
สอนในแง่เนี้ย
มีชั้นเชิงอะไรอย่างนี้
ชั้นเชิงดีแล้วก็คือ B.I หล่อมาก
หล่อมากเป็นการ
หล่อ
คิด
comeback กลับมาที่หล่อมากๆเลย
เราไม่ได้เห็นเขาแบบนานมากแล้วพอกลับมาแล้วแบบปลื้มปิ่มอ่ะ
อืม
อืม
คือมันหายคิดถึงเลยอ่ะ
อืม
แบบดีมากจริง
แล้วออร่าเขาแบบออกมากเลย
หล่อม
อืมหล่อห
เนาะ
าก
ล่อตั้งแต่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยจ้ะ
เออ
จริง
จริงๆคนอะไรเปียกแล้วยังหล่อ
อยู่ในทะเลก็ หล่อแล้วแบบมาตอนหลังๆวิ่งนู่นวิ่งนี่ก็คือหล่อ
อืม
อ่า
อัดห้องเสียงในห้องเสียงก็ยังหล่อหล่อไปหมด
หล่อมาก
MV นี้คือทุกอย่างลงตัว perfect ดีไปหมดเลย
วิวสวยโดยชอบวิวตอนที่อะไรอะขับรถขึ้นสะพานอะอืมวิว
อ่าสะพาน
ที่เป็นสะพานแขวนใช่ไหม
สวยมากใช่
ยาว
สะพานแขวนตอนหลังอ่ะ
วิวสวย ชอบ
สวยมากสวยมาก
ๆแล้วก็มีท่อนที่เราออกเสียงตอนแรกก็คือท่อน illa illa
illa
ก็
illa
illa
เป็น illa illa จริงๆด้วย
เป็น point ของเพลงนี้ในท่อนฮุก
ก็ติดทำให้แบบว่าคนฟังฟังติดหูได้ง่าย
ติดหู
แล้วก็หลงไปกับเพลงเพลงนี้
ใช่
นะครับผมโอเคนี่ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ Reaction MV เพลง illa illa นะครับผมจาก B.I นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก #IPONDTV ใน Twitter ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ